รอโดนชีนะรอกูรอ รอคลิปเข้ารอคลิปรอคลิปเดี๋ยวบอลคลิป
ไอเดียกลางนะ กดรุนกันเว้นไหมสัตว์เอาเฮียไปสู้เหรอทีเนี้ย
ไปเลยก็ได้
สงสารไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ เอ้าแล้วลัมเบิลท็อปเหรอ
ไหว
อืม
สลับเลน
บวมไงใช่ไหม
โอเคโอเค
แต่คน
อุ้ยเหี้ยตะกี้
บอยอ่ะ
มันเริ่มเลส
ไม่ผมเอาต่อมา
กูสกิลเยี่ยม
ต้นเกมกูจะกากพอเยี่ยนั่นหน่อย อันนี้อ่อนมันเก่งกว่า
แบงแกงไวฮาเลยนะฟังแล้วทำไหมเดี๋ยว
ไฮอยู่
ไม่แต่ดีแล้วที่ไอเรียแม่งไปท็อปอะไอไปมิดอะ
กลาง
เลนแม่งสั้น
แต่แกงยากมันจะสไลด์
น้อง ทำไมหนมยืนแบบนี้
<laughs> พลาดพลาดพลาดไม่นับไม่นับ พี่บอกเลยพี่
หายนะกลาง ไอเรียไปวอร์ดบูนะ
ไม่เป็นไรกินหนม
มันไม่วอร์ดตรงบูบัฟเลยเหรอ
ใช่วอร์ดข้ามมาแล้ว
ข้ามไปนู่นเลยนะ
เออ
เออ
กูว่าเก่งเจ๊งกันเลย มัน
ไม่แต่
ไว้ก่อน
เบิลมันไม่ค่อย
ไว้ฟัง
ผมเดินถอยนะเคลียร์เคลียร์เดินเดินเดิน
กดเลยว่ะ
รีบเคลียร์นะรีบเคลียร์รีบถอยนะ
ไปแล้วนะ
มันมาเลยมั้ง
ได้ได้ประตู
หยุดเราเดินอยู่อะ ได้อยู่โอ้โหไม่ถึง
พอเลยพอ
นิดเดียวนิดเดียวมันไม่ยอมเดินเข้ามาว่ะ
แล้วกู
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มมา
ไอออยเดินต่อได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้กูตีปูอยู่ ต้องมีคนมาช่วยกูหน่อยวะจริง
ท็อปหายนะมันมีพี
โอเค
ไม่สู้ยากนะไอเรีย
เดเตอร์
กูไม่อยู่เดินฝั่งบนนะ
ของนำกูอะ ไอเรียของนำนะ
กูมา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 กูถึงก่อนกูถึงก่อนกูถึงก่อนเอา
มีทะเลแต่กลับบ้านอยู่
กูหนีนะ
กูไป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 
ไอเดียได้ปะโอ๊ย
แล้วใครเปิดประตูให้เลียขึ้นมาเนี่ย
งั้นมึงไม่ถอยไปอ่ะมันก่อนมันจะขึ้นมานี่ไม่ถอย
ไม่กูบอกแล้วเฮียมันสู้ไม่ได้ของมันนำกู
อ๋อทะเลฟรี
ยาบยากูเลยไหลละยาบ
หยาบหยาบ
ยาวแล้ว
ซึมซึมซึม
โอเค
ให้กูรับให้ มันได้วะ
ไอเรียล่าง
กูไปอยู่กูไปอยู่
มันมีอันตินะไอเรีย
โอ้โหไม่ต้องไปแล้วไอ้เหี้ย
ต้องถอยต้องถอยเลยไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้กะแบบอันตีตอนรถเดินเดินออกมาใช่ปะ
เมื่อกี้ไอ้นั้นต้องถอยแล้วอะหนมพี่ถอยไม่ได้อะเพราะพี่ไม่ได้ถอย
ผมเห็นพี่แบบไม่ตามไงผมเลยแบบ
โดนได้ปะน่ะ
ไม่เลย
ไม่นาน แปด
เจ็ดแม่พากู
ไม่มันแฝดอะ
เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ข่วยเอ้ย
ก็มันยังไม่แฝดไง
ยาก ใครสามมาเราไฟอ่ะ เฮียตัวโล
อ๋ออาจารย์อยู่นู่นนะครับ เกิดจัด
ไปอยู่ไปอยู่
ไป
โอ้เฮียอะไรวะ
เข้ามันเข้ามัน
จะให้ทะเลบอกนะ
นี่ฮะจริงสองตัวแล้วนะมึงนี่สองตัวแล้วนะ
กดเข้าประตูไป ค่อยๆเล่นตอนนี้ไหวอยู่ ทีมเรา
ไอ้ตะบอไอ้เหี้ยอยู่นี่
อืมเนี่ย
ตัวอะไร
ให้ทหารนะให้ทหาร
โอ้ยเอ้ยเดินอย่างลื่นเลยครับ ผมมีฮิวอยู่ โอ้ยไม่เดินผ่านไอ้ตะบอเดินมาตีกูมองไม่เห็น สัตว์เอ้ย
กูว่าโกเลมหายไปไหนนะ
ล่าระวัง
<laughs>
กูโดนตอนได้
มีเดลอยู่มีเดลมีเดลถ้าไฟตอนนี้ไปได้
โอ้ยเอ้ยชีวิต ว่าอยู่
ไอ้น็อตอะน็อตมึงบางมากเลยนะเว้ยน็อตอะถ้าน็อตได้นะเว้ย
แม่งเดินผ่านกูเลยครับ
เรียกดังๆเรียกดังๆวันหลังอ่ะหัวร้อนอยู่ไอ้เหี้ยลมออกหูอยู่ไอ้
อืม อันติแล้วป่ะ
สัตว์
เฮ้ย
อันติแล้วป่ะ
แม่งเดินผ่าน
อันติดได้ปะเดี๋ยวไอ้วารัสเลยนะ น็อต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 
เฮ้ยไม่นะ
แต่หลบตัวอยู่
เอากูแรงมากว่ะ
ถอยนะถ้างั้น
มันได้อยู่อะ
แป๊บนึงนะกูทะเลมีทะเลแต่ไม่มีวานาวะ
กูรีเซ็ตนะ กูไปไม่ได้นะกูไปไม่ทันนะกูไปไม่ทันนะ
บนบันไดบนบันไดบนบันไดบนถอยเลยถอยเลย
ไหวสองอย่าง
ระวังนะลายนี้ระวังนะลายนี้
ตื่นเต้นแบบไว้เหี้ยกูเดินกูน่าจะรอดนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
<laughs> ลงไปลงไป
ติได้ปะ
ได้ได้
ติได้ปะ
รอเลยรอเลย
เราจะไฟเหรอ
ไม่ติดปะไม่ติดปะ
กูไม่มีอันติลัมเบิลอะ
เฮ้ยเราเมื่อลอยไปแล้วเอาดิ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 
ไอเนี่ยไปนอนนะไปนอนนะ
ไฟดอนก่อนนะปะไฟดอนไฟดอนโนแฟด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 กูยงหลังกูยงหลัง
ใครถอยมาใครถอยมา นี่
โอ้กูตายกูตายกูตายอย่างนี้กูตาย
ไม่ใช่ลัมเบอร์ติ เบอร์ติ
โอ้ไอ้เหี้ย วิแพนเทิลกู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มานี่นี่
หนึ่งนักหนึ่งหนึ่งนักหนึ่ง
โลนะ
กูไม่มีทำไมวะ
ไม่เป็นไร
ลืมบอก
นานนะนานมากนานมาก
เป็นคนทะเลนะหรือเปล่าวะ
กูว่ามันไม่รู้นะอ๋อเราใช้โยนแล้วถ้าเราไม่
เอ้ย 3 วินะ3 วิ
เตะออกขวาออกขวานะออกขวานะ
เอาแพดอนได้ปะแพดอน
เอาไปเอาไป
นอนไปนอนไปนอน
ออกขวาออกขวา
แผน
นอนแปะ
หลังหลัง
หลังเยอะ
เดี๋ยวเจอจริง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
อะไรทำไม
เราโยนอะไรเงี้ยเราไม่ทำไม
กูลืมบอก
เออไหวปะนั่นเต้
รอ
รอรอรอผมรอดผมรอด
กูไปช่วยไปช่วยไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
กูรอกูรอกู
ผมรอดผมรอด
เฮ้ย คนมาไหวสัตว์
รอแล้วมันดันกลางมันดันกลางมันดันกลางหายละ
แทนได้ปะ
ต้องเอาแล้วว่ะเฮียเอ้ย
กูได้นะกูได้นะ
รอเลย
ได้นะ
มันไปซ้อนนะมันไปซ้อน
มันลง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 ผมมีทะเลผมมีทะเล
ได้แล้วได้แล้ว
ไปกลางไปกลาง
กูมีอันตินอตเนี่ยเมื่อกี้ก็เลยกล้าสู้ มันยังไม่เปิดอ่ะ
มันเปิดแล้วมันเทเลไปแล้วเมื่อกี้นะ
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาไง
ปอเฮียนอตได้วะ
มารอเลยรอเลย
ผมไม่เรียน
คาราเนี่ยอุ้ย มาหลงไว้นะ
มีคนดูอยู่
โอ้ไม่ได้วะ
จะตายห่าวไว้นะ
ไม่ดี
ไม่ได้จริง
แย่งคิวกูไปเลยก็ได้นะใครต้องการเวล
ของไม่ได้แพง เท่าไหร่
เฮ้ยไปอยู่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 
ไปอยู่
มีวอร์ดปะ
ไม่มีหวานเวท ต้องลงคลิปอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยเยี่ยม
ว่าโนแฟตแล้วว่าโนแฟต
ตอนนี้นะอ๋อตาย
สองวิไม่ติดสองวิไม่ติด
สวยสวยสวย
มา
มันมีแฟนนะมันมีครบนะมีครบนะ
ได้อยู่
โอ้ยเฮีย
สอง
ล่าง
ต้องด้านกลางว่ะเอ้ยถอย มันมาว่ะมันมาอะไรเรียมา
แค่นั้นโนแฟต
มันติดไปแล้ววะ กูไล่ได้อยู่
no fat อะ no fat อะ no fat อะ
ตอนโดนจับนะอะไรนั้นมันเตะมาเตะหนีมาเตะหนี
ตีนี้นะ โอ้ยหนม
ช่วยหนุ่มหน่อยช่วยหนุ่มช่วยหนุ่ม
เฮ้ยไอเลียได้นะไอเลียคนเดียว
เรียนได้ปะ
เอาได้ไหม
ช่วยมันจะเห็นวะ
หนึ่งมีน็อตด้วยไอ้เหี้ย
กูมีเทเลอยู่อะแต่ว่ายังไม่เกิดมีเทเลอยู่
น็อตวางแล้วน็อตอ่ะอุ้ย
มุมไม่ดีว่ะ
มุมไม่ดีมุมไม่ดี
ไอเลีย no fat
ตีกูมาละ
ไอ้ไม่ใช่ไอเลียไอ
ไอเรียน
ไอเรียก่อน
ไอสัตว์สวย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 
ได้อยู่นะ
นอนได้ปะ
ใครสานะใครสานะใครสานะ
อุ้ย
เทเลไปอยู่เทเลไปอยู่ดักหลัง
ได้อยู่
นางหมดนะ
กลางได้ป่ะกลางมากลาง
กลาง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 
มีคนตามไหวอยู่เมื่อกี้
จะกดเปิดปะเปิดปะไอ้เหี้ยแผ่นนี้อยู่ล่าง
บอลล้อกลางกลางกลาง มา โอ้ยเชี่ยเสียเป็นตัวเลย
ไอดีไอมัน
มันมีตอมอนนะ
no fat อะ no fat อะ ไอดีอะ
ได้อยู่นะได้อยู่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 
ต้องรอเขาได้อยู่เอาดิไกลจัดละวัน มันไกลเลย
โอ้ยมาแพทออนมาแพทออนมาแพทออน
เดี๋ยวมันไม่เอาแพน
โอ้ยเชี่ยผมแตก
เอ้ไอยูไว้ไอยูไว้ไอยูไว้
ออกแล้วออกเลยออกเลยเดินออกเดินออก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 
โอ้มันมีเกิดใหม่
ไปเรียแฟด
ถอยมาถอยมา
ไว้เสียบอลลอนปะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียแต่ว่ามังกรอ่ะกูอยาก
ใช่เหรอ
มันจะ
เจมีวอร์ด
ได้มังกร
มังกร
ป่ะผมเทเลมาผมเทเล
มังกรอ่ะ มันจะไปบอลลอนกันปะ
ผมว่าไปบอลลอนว่ะ เอามันดักนะเอาไม่ไม่
เฮ้ยมันฉากมัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกลับบ้านแล้ว
ไปหาดอุ้ยอ๋อเกือบโดนตี
โอ้ย
บังให้บังให้อะไร
มังกรอ่ะ
มันจะโดนมังกรว่ะ
จะปล่อยเหรอมันไปสี่อ่ะ
ดูเลือดดิเลือดโลไปปุ๊บเราแพ้นะถ้าไฟอ่ะ
ไม่เมื่อกี้น่าจะย่อมังกรไหมอ่ะ ปล่อยวะ
เออ
เลือดอ่อยแค่นี้จะไหววะ
ไม่แต่เราจะปล่อยอ่ะ
กูมีซอนย่ากูมี W ดูดเลือดด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่อะไรเอาเลย
สมัยฮาวิรอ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 
ผมไม่มีทะเลนะ
ไอดีโนแฟตอ่ะ
รอรอ
ไม่มีทะเลก็ไม่มีทะเล
อุ้ยไอดีโดน
เฮ้ยโดนใครตะ
ว่าไม่โดนไอสัตว์
โอ้ยมันเค้นมันเค้นมัน
ขนาดมีเทนขนาดมี
ให้ตาโลให้ตาโลได้
เค้นมันเค้น
เดินไปอยู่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 
500
รอไอได้ปะรอไอค่อยๆรอไอ
กูได้กูได้
สวยสวยถอยถอย
ไอ้นอน
เอาเลยเอาเลย
ไอเลีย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 
เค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 เอาไอเรียเรียเรีย
เอาเลยเอาเลย
แผ่นตายนะแผ่นตายแผ่นตาย
ไอเรีย
เอาเลย
มีอะไร
โนแฟด
ไล่ไปไล่ไปมีติดสามวิ
ปะมีอะไรปะมีอะไรปะ
ไล่ไปไล่ไปมีติดสาม
น่าจะโนแฟดโนแฟดเมื่อกี้มันแฟดเดียว
ไปบอลลอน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 
ไล่ไปไล่ไปไล่ต่อไล่ต่อ
กลางกลาง
ไปบอลลอน
กลางกลางกลางบอลลอน
เฮ้ย
อุ้ยระเบิดระเบิด
กลางบอลลอน โอเคลัมเบิลลัมเบิล
แล้วมันมีแฟดนะแล้วมันมีแฟด
โอเคลัมเบิลแฟด
โดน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 มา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 
ได้อยู่ได้อยู่
ไปอยู่ไปอยู่ลัมเบิลได้ปะ
กูโดนไฟดูใครตะใครตะ
โอ้ยใครสั่งโนแฟตโนแฟตโนแฟต
โอเคให้ตัดให้ตัด
โอ้โหแรงจัดเลยวะ
โอเค
มาแล้ว
เกี่ยวนะ
มาแฟนอยู่
แม่งโชว์เกินว่ะ ช็อตนี้
โอ้ยับเลยสัส
แรง
เออแรงได้อยู่นะ
มันหมวกแดงอ่ะ
ใช่ของมันไวจัด
มันแฟด
เมื่อกี้กูมีหมวกแดงก็สู้ได้นะเฮีย
อุ้ยไม่วาดไอ้สัตว์
อุ้ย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 
โหยับว่ะคนเล่นนิกกูเงินอีก500กูได้หมวกแดง
มี teleport อ่ะกู tele หลังได้นะเอาได้ปะไปละ tele ไปละ แต่ว่าใครสาม
มาไปอยู่ไปอยู่
มาดีมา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 ไล่เลยไล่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 
มีแฟนนะ
ไอเรียนตีแล้วเนี่ยไอเรียนตีแล้ว
ไม่โดนไม่โดนอันนี้อันนี้นี่แผลแล้วพี่แผลอุ้ย
โอ้ยเพื่อนกูน่าจะเจ็บป่ะ
มาแล้ว โอ้
กู
แดนตาย
การใครตายเอ้ยมันปิวแล้วไอ้หน้าปิวแล้ว
ผมอยู่ไปแล้ว โอเค รอจะรุ้นหลังรอจะรุ้นหลัง
น็อตหลัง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 อุ้ยอย่างแรงเลย
เดินดิเดินดิอย่ากลัวอย่ากลัวเดินเลยเดินเลยเดินอย่า
โอ้ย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 
ช่วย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 
ไปกลัวอย่ากลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เออ
เอ้าไอ้ที่มาไงวะแฟดมา
แฟดดึงแฟดดึง
มันแฟดไงแฟด
วน
เดี๋ยว
วนบน
มันเปิด
ไม่ไอเรียกว่าไอเรียกเทเลไปตีบ้านแตกเลยถอยได้ถอยได้ถอยได้
บุช
อุ้ยหนมโดนหนมโดนหนมโดนหนม
โอ้ย
ไอเรียได้ปะมาเอาไอเรียได้ปะโอ้ย
เอาละถอยนะถอยนะถอยนะถอย
มันขัดแล้ว
ไม่ไหววะ
ไม่ไหวไม่ไหวใครสาแรงจริง
ไม่เป็นวัน
ตึง มันจะสามารถไหมนะ
ไม่น่ากูว่าใครสาแรงสัตว์เลย
โอ้ยจะโดนแล้วตายห่าแล้วมั้งกูว่า
ตายอยู่ตายจริงไอ้เหี้ยแรงที่หาย
จบยัง
จบละ
ถูกละ
ซึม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 
ซึมซึมเลย